โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Pyromancer ทุกคนในโหมด CM นะ เล่นเป็นเลนล่างนะ วันนี้ผมมาโซโล่ ทีแรกก็เล่นกับพี่ครีมอยู่ก่อนหน้านั้น แต่ว่าทีมแบบ ไอ้นี่มาก <laughs> ทีมหมามากเลยแหละพี่ครีมเขาไม่ว่างแล้ว ตัวอะไรมันหายวะเบ เฮ
Serial Killer. Smackdown.
เอานี่เลยเพื่อนเวลหนึ่งเอง
ศัตรูหายไป
ไพโลไม่มี patch อะไรนะ
สวย
อันนี้เป็น patch ใหม่ก็จริงแต่ไม่ได้มีปรับหรืออัพอะไรมานะไพโล ไม่ว่าจะกลางอะแต่ได้วูดกลางอะดีแล้ว กูอยู่กับฟินฟินต้องสู้ชีวิตอะ ทีแรกเขาก็จะเล่นฟินนะแต่ผมได้มาสองอะ
Double damage.
มันไม่อ้อมแล้วอะ
Ultimate Warrior.
เฮ้ยได้บุตรรัวๆเลยเว้ย มันโคตรเจ็บเลยบ้าน วาร์ปเปลี่ยนเป้าหมาย ไปลุยได้
โอ้โหไม่
ฟินมันไม่เล่นนี่หว่า ฟินมันจะถอย
ระวัง เข้าปะทะตรงนี้
ใช่มันอยู่ข้างป่าเพื่อน
Legendary. Nemesis.
นี่บุตร5-0เลยอะ เออลิงเหมือนจะโดนเนิร์ฟ ไอ้มันปิงฟินมันอยากได้หรือวะ กูกับมึงจะฆ่าไงวะ
ไม่ได้ถ่าย
ถ้ามันไม่เดินเข้ามาให้กูตัน
มาละ
Haste.
เป็นสามอะพาแหลกมา
แต่ผมก็อยากฆ่ามันนะไม่รู้มันอาจจะพอไหม
มันเห็นแล้วนะลิง
Onslaught.
เฮ้ยตาย
Set 'em up and knock 'em down.
โอ้โหไม่รอด
คิดว่าไม่ตายคิดว่าเรื่องมันจะเหลือสักนิด
ศัตรูหายไป
หมอไม่โดน
เดี๋ยวบูกูได้ตบแล้วนะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
Domination.
บนต่อเลยบนต่อเลย
นี่บูมันเอาเรื่องว่ะ
ถอยไป
ถอยถอยถอย
ลุนบนเพื่อน
Illusion.
เฮ้ยลิงกูสวน
A true Ursa warrior!
อ่ะ ตาย
วานหน่อยดิเพื่อนเพื่อน ต้องวานหน่อย
Champion of Newerth.
เฮ้ย มัน Champion of New World แล้ว
ไม่เห็นตัว
มันอยู่อย่างไกลกูตันให้ยังไง
เข้าปะทะตรงนี้
อ่ะโดนตัน ไม่ตาย
แฮมเมอร์ สักตัวสักตัว
ตาย
The Hellborn have overrun a Legion FOB. Ursa has gone kinetic.
ไม่ตาย
เฮียสตันเพิ่งมา
ถอยถอยแฮมเมอร์กลับบ้าน
เยเดบู10-0
Bloodbath. Nemesis.
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
มันจะดักปะวะเนี่ย ตายเฮีย3ตัว
เข้าปะทะตรงนี้
วิ่งมาเพื่อน
โอ้โหถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอยไป
เหี้ยมาทุกตัว
เยอะเกินเนี่ยมาหมดเลย
เยอะจังวะ
รอสักเกี้ยงไงนะไอ้สัตว์
Regeneration.
<laughs> หัวแขนวะ เดี๋ยวกูไปแล้วรอตบหน้าคน
Double damage.
อ้าวไม่ได้ตบแล้ววะนะ
The enemy is advancing.
แฮมเมอร์กำบนหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวกูมันจะเข้าแล้วแล้วผมไม่มีบิงนะทุกคนผมตามมันไม่ทัน
พาแลกได้จากวาร์ป
Nemesis.
ทีเดียวนะแหก อ้าวเฮียฟินตายสับบัลไลแล้ว ประกวาดแล้วเพื่อน มันรู้แล้วว่าเราหวัด ลิงทำอะไรวะ ลิงกูหิวคลิปอะ
เนี่ยกด skill ไม่ติดไอ้สัส โอ้โหแรงจัด
ส่วนนี่เพื่อน
ที่บ่อน้ำนะ
ฟินกูไม่กลับฟินกูเปรี้ยว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่มีอันเตะ มันระวังจังวะ
เอาดิไปดูดิ
Set 'em up and knock 'em down.
อ๋อ ตาย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โปรพาแลกเซอร์ไพรส์ป่ะ เซอร์ไพรส์มาโผล่มาข้างหลัง
Haste.
เล่นกี่มอทาฟ้า เฮ้ยเดบูดกู
Invisibility.
ตายแล้วน่ะ หรือเปล่ากดวอล์กแต่ไม่น่ารอดโดนบูทแบก จริงๆผมว่า BKB มันก็ดีนะเกมเนี้ย ถ้าเราเข้าไปแล้ว
ไม่โคตรเบาเลยเพื่อน
โดนพาแลกอะ
มึงอย่าแม้เพียงคิด
มันร้ายแล้วเบเฮข้างหลัง
ระวัง
You are legend.
อ๋อมันจะเอาฟินอยู่แล้ว
ไม่ไหวว่ะเหี้ยต้องรวมว่ะ
คิดพาแลกจะออกวอล์กว่ะทุกคน อะไรมันจะเล่นวินวอล์ก อันนี้มันจะวอล์กค่าวอล์ก2แล้ววะ บุญแบกตีป่ะเนะ ผมพกดัดไว้หน่อยดีกว่า มันวอล์ก2พาราน่าจะ วอล์กแน่ๆอยู่แล้วมาขนาดนั้นแล้วน่ะ โอเคมันยังไม่ตี ผมนี่บางจัดเลยนะเรียก900ถึงเวทเราจะแรงแต่เราบางมาก พารามันบล็อกแล้ววะนู่น
พอแหลก
Continues. Silent but deadly.
Ursa has gone kinetic. The enemy is advancing.
ตรงเกมเหมือนว่าจะต้องเล่นโยกโยกอะไรอย่างเงี้ย เดวูดกูอันนี้ไม่ได้แล้วล่าไม่ได้แล้ว
Double damage.
A true Ursa warrior! The legend continues.
ได้ก่อน
Two graves!
Nemesis.
เดวูกูชกตัวละทีตัวละที เฮ้ยเห็นแล้วแบบ ผมคิดไปเองวะ เบอร์เซอร์มันทำ BKB เลยวะแต่เพื่อนเรามันตบได้อยู่ บูทแบบไปล่าง ต้องเล่นโย่ทุกทีมนู้นก็ มีบิงมีอะไรกันแล้วก็มันน่าจะหาค่าเราเหมือนกัน ผมก็กลัวตาย มีวาด
ระวัง
วาดบนเขา
Haste.
เหี้ยไม้อัดกู เริ่มหมดฤทธิ์แล้ววะ ปิดตำนานในเสือร้าย ผมต้องสานต่อเรื่องราวให้มัน แต่ตอนนี้คือกูไม่เห็นพาราแลกเลย นั่นไงเห็นแล้วข้างหลังฟิน พาราตาย กูแบบมี BKB มันไม่เล่นต่อมันกลับเลยวะ
จบเอากลางแล้วกลางเลย
มาเลย
อยู่ล่าง
ล่างก่อนไหมกลางน่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลูกพี่ได้บัวกูเรียกออแล้ว เฮ้ยเหมือนมันเห็นมึงวิ่งกันไปแล้วน่ะ โอ้ยน่าโดนบึ้มมากเลยอะ เอ้ยโดนไมดัส เฮ้ยเดี๋ยวจะตายหมดแล้ว
สวยฟิน
ให้หมด
สวยเอาหมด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 
ยิงเลยฟินยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอาหมดอีกตัวเดียว
หลบ skill หน่อยฟินไม่ใช่ skill มึง
สวย
วิ่งกูไม่หลบเลย
โอ้โหอย่างไรหมดกู
บรรยากาศนะคนผมต้องมีเคบีบ้างแล้ว
หรือแตกอยู่ล่าง กลางเล่นได้
ดีนะพี่เอาดัดมาไอ้น้อง
Regeneration.
เฮ้ยไปลุยเฮ้ยนูอ่ะ เบเฮหลัง กูแบกก็มา
เดี๋ยวผมดันล่างให้
มันออกไปทางไหนวะนะรอดเหรอวะ อ๋อมันบิงด้วยน่าจะรอดละ
แฮมเมอร์ดันล่างขึ้นมาเลยแฮมเมอร์
ผมว่าแฮมเมอร์โดน ก็แต่เพื่อนมี BKB มันน่าจะสวน
Serial killer.
โดนดักตบ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แต่มันเล่นดีนะเฮฟวูด มันเล่นหาเก็บคนเดียวเลย
โอ้โหไอสัตว์ถวายกูไอ้เหี้ย
โอ้โหไปเยี่ยแรงที่หมายเลยสัตว์
Set 'em up and knock 'em down.
มันนู เพื่อนมันนู
สวยต่อดิต่อดิ
Two graves.
นี่มัน BKB
ต่อดิ ไปยิงฟรีไปยิงไป
ฟินยิงไปเลย
ยิงไปเอ้าวัดใจเอ้า
ฟรีบวกไปเลยบวกไปเลย
ยิงไป
มึงไหวไหว
ไปยิงสวย
เฮียจะไม่ไหวคลิปไอ้สัตว์จะถ่ายคลิป
เนี่ยฟิงกูตึงจัด
ได้ BKB นะทุกคน แต่ช็อตเมื่อกี้ถ้าผมมีกระทาฟ้ากูไม่อยากจะคิดเลย น่าจะบุ้มหายไปหมด
รอเลยไหมเพื่อน เบเฮนี่ยังติอยู่ด้วย
มันมีนูอะไอ อะไรวะไมดัส ผมยังไม่ได้มีพวกเสกหรือใบหรืออะไรตันนู
Double damage.
อยู่นี่เพื่อน ไม่มีวอร์ด
น่าจะบนเขา
โอ้โหโอ้โห
Ultimate Warrior.
สวย
อ้าวตายกดแบ็คไม่ทันเลยน้อง
สวยเฮ้ยขึ้นบ้านได้แล้วนะ
ล่างล่างล่าง
ขึ้นบ้านได้4-3
ไม่ได้กดแบ็ค
สวย
เฮ้ยเพื่อนกูบ้าแล้ว ซอยป้อมกันอยู่เฮ้ย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
สวยแฮมเมอร์
เฮ้ยทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
สวย
Set 'em up and knock 'em down.
สวยมาก
Two graves. And stay down.
สวยจัดเลย เพื่อน
Gone kinetic. Select your The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
เมื่อกูข้างอ่ะ
The enemy is advancing.
ทุกอย่างมันยังไม่ได้กด BKB ถ้าจำไม่ผิด
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เอาไอ้ก่อนเพื่อน
ขาดชิ้นเดียว
ดูนเฮด
ต้องรีบไปล้างค้าวะ เดี๋ยวแม่งปิดอ๋อเซเว่นนะ เซเว่นดิ
เข้าปะทะตรงนี้
ให้มันเดินมันกำลังเดินมานะ
เอาคลองเลยเอาคลองเลย
คือสาวเรากดได้นะกดแล้วชาร์จจะเต็มเลยนะ
เอาคลองขึ้นบ้านเลย
ก็ซอยได้เลย
Simian target eliminated.
ถ้าเบเฮมันมีบิงนะ เอ้ยมันมีหวานนะ
เอากลางหน่อยกลางหน่อยขึ้นกลางหน่อย
มามา
ฟิงฟิงขึ้นกลางฟิง
รอบนี้มีทาฟ้าทุกคน กูจะได้แบบบึ้มบัมซัมเบ้หรือเปล่า ว่ามัน จะเข้าฟิน
The Legion barracks are liquidated.
BKB มาแล้ว ตบสักโบ้นะหายไปเลยนะ
โอ้โหมันเห็น
นี่ไง
สวย
ตัวเดียว สวย GG เฮ้ยมีพลังแรงว่ะมีเสกด้วย
The Legion barracks are liquidated.
เขาจะกล้าเข้าเปล่าตัวเดียว
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
สามทางแล้วทุกคน
The Legion barracks are liquidated.
ชี้แล้วเอ้ยเสกกูเฮีย เฮ้ยสวยเพื่อนโหได้บูดกูเอาเรื่องเกิน เก่งไม่พอช่วยกู ด้วย
The Legion barracks are liquidated.
โอเคทุกคนเกมนี้ไพโลประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด
ให้ดิวุฒให้ดิวุฒ
Subscribe จะได้เจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้นะได้บูดแบกเลย มันไล่ทำเกมแต่เริ่มเลยเราก็เล่นสบายชิวๆเลยมานี้ไปละบายครับ